อันนี้นะคะเป็นไส้
แล้วก็กินกับกะหล่ำปี
อ่าฮะใครจะชิม
ไส้หมูให้เดี๋ยวให้ต่อต่อชิม
ปึ๊บโอเค
ว่าอร่อยไหม คาวหรือไม่คาว ตั้งแต่ต่อต่อไปฉีดพลาเซนต้านี่หน้าใสขึ้นเลยนะคะ
อืมจริงเหรอคะ
จริง
โอเคนุ่ม
นุ่มๆเหม็นมีกลิ่นไหม
ๆอืมมัน <coughs> เหมือนต้มซีอิ๊ว
อ๋อเหมือนต้มซีอิ๊ว
ใช่ใช่ใช่
ต้มซีอิ๊ว
ใช่ใช่
ใช่
เออเหมือนต้มพะโล้
และนี่เขาเรียกอุเดอุเด้ง
โอเด้ง
โอเด้งนะคะโอเด้ง
นุ่มนุ่มนุ่ม
มื้อกลางวันของสองตอนะครับ กับโอเด้งนุ่มๆ ซอสเข้มข้นนะครับ อิ่มกันแล้วไปเที่ยวกันต่อครับ
มุงดูอะไรกันคะอ๋อมัน
เออลองชิมก่อน
อ๋อมันพวกนี้จะแข็งแข็งกรอบๆเป็นไงต่อต้อย
ไม่ไหว้ ไหว้พระ
เขาบอกไหว้พระดี
แล้วทำไมไม่มีถุงมาหิ้วมาอย่างนี้เลย
ใช่หิ้วมาไม่มีถุง
หยิบ
เอาฝากไว้ก่อนอ่าฝากใส่หน่อย ได้ฝากให้หน่อยสิ เออนิดนึง
ไม่มีถุงฝากอะไร
แป๊บหนึ่งฝากหน่อยน้ำจิ้ม
เอาไม่เป็นไร
เป็นไงคะต่อต้อยโอเคไหม
เอออ้อมเขาเดินไปของเขาไปตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ต้องพี่สั่งพี่สั่งรอพี่สั่ง
อืม โอเคไหมคะต่อต้อย
อ้าว
นะคะอาหารก็เหมือนเดิมที่เราเคยกินนะ
ร้อนค่ะ
เออโอเคไป ตอนนี้จะไปไหนคะ
ไหว้พระ
อ่า จำได้ไหมคะเราเคยถ่ายรูปตรงนี้
อ๋อไม่เลย
ใช่โอเค
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
อ่า วัดนี้มีชื่อเรื่องอะไรคะ
ขอธุรกิจค่ะ
อ่าโอเค ท่านผู้ชมเคยตามเราก็จะรู้นะเราก็มาแล้ววัดนี้
เสาหลัก
อืม
และสถานที่ต่อไปนะครับ มุ่งหน้าไปไหว้พระขอพรกันที่ศาลเจ้า หรือวัดของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เราไม่ได้มาขอเรื่องความรักนะครับ แต่สองต่อจะมาขอพรเรื่องธุรกิจกันครับ
โอเค เขาไม่ไม่ถือเหรอ ไม่ถือค่ะ ค่ะ นั่นไงอาจจะคนที่มาไหว้ก็เป็นทำบุญแล้ว แล้วเขาก็ไม่ไปถือกัน
ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ อืม นี่ตาต้อยก็จุด ธูปอยู่นะครับ
ต่อจะติดเองไหม
เออจุดให้ด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าทีเดียว อันนี้ตาต้าก็กำลังจะขอพรนะครับ เนี่ยขอพรเสร็จแล้วก็เอา ไปใส่ไว้ใช่ไหมตาต้าไปวางไว้ นะครับ อืมนะครับ นี่เป็น วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนั้นก็โยนเศษเหรียญไปนะครับ ที่เราขอพรนะครับ
ขอพรกันอย่างสบายใจแล้วนะครับ ที่ต่อไปสองต่อจะพาไปเอาเลทกันครับ แวะทุกทริปนะครับ เพราะใจรักครับท่านผู้ชม
ไปสิ่งที่เราขาดไม่ได้ตอนหนึ่งทริปนะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ขอไปชื่นชมก่อน
ใช่
ไปเลยค่ะ
ร้อนมากเลยใครบอกว่าหนาว
กุญแจรถอยู่ที่ใครคะ
ไม่ทราบค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ ลืมหยิบมาป่ะ
อยู่ที่พี่ยูกิหรือเปล่าคะ
ไม่เขาถามเรื่องกุญแจรถเมื่อกี้
อยู่นี่ นี่เห็นนี่
อ๋อ
ให้รีบไปนะคะ รีบไปก็เดินไปก่อนนะคะกุญแจรถอยู่นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายเปล่าคะเลี้ยวขวาเหรอ นู่นไม่ใช่เหรอเห็นเลี้ยวซ้ายไปนู่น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 เห็นหัวเห็นหัวดงดง
เออใช่ใช่ใช่
เดินเลยนะคะ โอเคนะครับ เอาบายบายผู้ชมหน่อย เห็นข้างหลังนึกว่าสิบแปดนะคะ หันหน้ามาอุ้ยตายตาย
มุ่งหน้าไปอีกนิดนะครับ ออกกำลังกายอีกหน่อยก็จะถึงเอาท์เลทแล้วล่ะครับ
ถึงไหนแล้วคะตาต้อยขา
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเอาเลทแล้วค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวเราเก็บภาพไปนะ ว่าผู้คนหลังจากโควิดแล้วนะ จะมามีมามากแค่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป
อ่ะ
เดินเข้าไปค่ะ
มิซุยเอาท์เลทพาร์คนะครับ ที่เดียวกับสวนสนุกนากาชิมะรีสอร์ทนะครับ โซนเอาท์เลทอยู่ด้านหน้านะครับ ร้านแบรนด์เนมนะครับ ส่วนใหญ่ลด ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ และเกือบทุกร้าน ที่นี่นะครับ เต็มไปด้วยแบรนด์เนมชื่อดังและกลางๆมากมายครับ
วาเลนติโน
ใช่
นะคะโซนนี้ก็เป็นโซนแบรนด์
อืม ไฮแบรนด์นะครับแซงโลลอง โบเตก้านะครับ ไปค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะ เป็นไงครับตาต้อยเพลินไหมคะ
ก็เดินเพลินๆค่ะเดินเพลินๆนะคะ
นะคนไม่เยอะดีนะ
ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็จบทริปวันนี้ที่นี่นะคะ
อืม อ่านะคะที่เอาเลทนี้
ค่ะแล้ว ค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ถ้าเกิด ถ้าเกิดตอนข้ามมีไปแวะที่ไหนจะเก็บตกให้แต่ถ้าไม่มีก็เจอกันพรุ่งนี้เลยโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
ปิดเทปของวันนี้นะครับ แล้วไปเจอกันอีกทียามค่ำคืนกับมื้อดึกของสองต่อครับ
ครับท่านผู้ชม ที่เราบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดเราออกจากเอาท์เลทนะครับ ถ้ามีการกินอาหารเราก็จะพาท่านผู้ชมมานะครับเก็บตก นี่ครับ ต่อต้อยบอกพิซซ่ามาคนนี้ยังไม่ได้กินเลยนะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ พิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ ร้านอร่อยของกิฟุนะครับ ตึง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  ตึงตึงตึง
แล้วก็ค่อยเอาไม้ออกแล้วก็
ตาต้อยขาพาท่านผู้ชมมากินพิซซ่าญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเก็บตกเก็บตกเก็บตกนะคะ นี่ก็เป็นตู้รองเท้านะคะ
แบ่ง
อ่า นี่หมูใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นหมู
อ่า
แล้วนี่หมูหรือเนื้อยูกิอันนี้หูมูหรือเนื้อ
หม
อ้าวเนื้อ
เนื้อ
เนื้อนี่เนื้ออ่านี่นี่นี่
โอเคได้ได้ถ้าถ้าถ้าแบ่งครึ่งละครึ่ง
แบ่งกันไปเออคนละฝั่ง
ถ้าอร่อยก็ค่อยสั่งถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องสั่ง
โอเค
อ๋ออ่ะงั้นเธอแบ่งอันนี้เดี๋ยวเราแบ่งให้พี่
อ่าโอเค อ่ะ อืมนะคะ แล้วเรากินทั้งหมูทั้งเนื้อ
อันนี้ไอ้อันนี้ปิ้งได้เลยเหรอยูกิ
ได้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 แล้วก็หมูก็เอามาที่นี่
นะคะ
เออโอเค
ที่หนึ่งบอกว่าเราจะ
อ่าแบ่งกัน เอาปิ้งเลยค่ะปิ้งเลยค่ะ แล้วก็ปิ้งหมูนะคะ เออเอาที่คีบดู
ย่าง เดี๋ยวลองดูเลยว่ามันอร่อยไหม แต่ว่าไม่น่า ไม่จะไม่อร่อยนะ
ดูมันเนื้อมันดูมันหนา
ดูมันหนาๆนะ
คนละแบบไง อืม อ่า
คนละครึ่ง
อ่าแม่อ้อมใส่เลยจะได้ดูว่าเป็นไงบ้าง
ห้ามมาชนเด็ดขาดนะคะ
ไม่ชนหรอกค่ะ กระทะเบลเลอร์เบล่า อืม
อ่ะให้พี่ลิน
อืมอืม
ไม่เอาเลยต้องย่าง
อ่าพี่ได้ย่างเตานู้นสิ
ย่างคนละข้างกับเขาไงพี่ลิน
อืม
น่าจะใส่หมวก จะได้ไม่ติดผม
เออตัวเองเพิ่งไปสระผมมา
เออ
อันนี้เนื้อใช่ป่ะ
ได้ค่ะเนื้อค่ะ มาลืมค่ะมาลืมค่ะ
แบ่งกัน
อ๋อนี่เป็นยากิโซบะใช่ไหมตาต้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่พิซซ่า
พิซซ่าเหรออ๋อ พิซซ่าเดี๋ยวเขาทำให้เดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยว
ไม่ใช่บอกว่าอย่าเดี๋ยวมัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะคลุกให้
ไม่เขาจะไปโดนเนื้อ
ไม่โดนหรอก อือฮึ เขากำลังทำอะไรตาต้อย
ขอไอ้นั่น
ตาต้อยขาเขากำลังทำอะไรอยู่คะ
พิซซ่า
อืม อ๋อเขาปรุงเครื่องให้นั่นกับไม่สุกก่อน
เอาเอาไอ้พวกนี้สุกก่อน
อืมแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผักใช่ไหม
ไอ้ ไม่ใช่แป้งผักกับแป้งไข่
แป้งอืม อืม
เนี่ยคือนี่คนกำลังพูดแบบโอโคที่เรา
นี่เขาทำเครื่องให้สุกแล้วก็ใส่เข้าไปในไข่กับผัก นะครับ
อืม
แล้วเขาก็ไปตี เรียกว่าอะไรนะคะตาต้อย
คมมันมีอย่างไร
ไม่ใช่ค่ะพี่ยูกิเรียกว่าอะไรนะคะ
โอโคโนมิยากิ
โคโคโนมิยากิ
โคโนโคโคโน
โคโคโนมิยากิอืม
มิยากิ
ให้เรียกอีกทีก็เรียกไม่ได้นะคะ
โคโคโนมิยากิ
เออเก่งมาก นี่ครับ แล้วก็ไปกวนกวนกวนนะครับ
หนาวหนาวมันจะกิน
อืม
ต้องช้อนด้วยต้องใช้ช้อนสองอัน แต่มันจะตักด้วยกันได้
อืม
เอาไปค่ะคนละครึ่งเพราะว่าสองคนนั้นเขาไม่กิน
เอากินนิด
อันไหนที่ไม่โดนเนื้อมั้ง ที่ตักอันนี้ไม่โดนเนื้อใช่ไหม
อืม
อย่างอันเนี้ยเพราะว่าเอาไปเอากุ้ง ทำไมคะแบบว่าถือ
ไม่มันต้องมันต้อง
ถือ ถือเหมือนอิสลามโดนหมูไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
แต่ไปกับไอ้หญิงเยอะนี่อิสลามเลยนะ
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
แล้วหมูรับผิดชอบนะคะไม่กินนะคะมันแคบเลย
เออเมื่อกี้ดูไม่มันพอออกมามันแคบ หมู เดี๋ยวพอสุกแล้วเราต้องกลับ อันนี้อันนี้สองอันเอาไปใช้หมดเลยสามอัน
หน่อง หน่องข้าวอะไรขอข้าวนิดนึงได้ไหม
อืม
ข้าวเปล่าปะ
ข้าวเขายังไม่ได้ผัด
อ๋อต้องเอาไปผัดอ๋อ
เดี๋ยวรอไปก่อน
ใช่นี่ไงนี่ไงเขาทำอยู่นี่ไงข้าวเนี่ย
นึกว่า
ใช่ไหมนี่ข้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอัน
เหรอ
อันนี้ก็เหมือนอันนี้
อืม
เขาอุยุกิสั่งสองอัน
อืม
เอาละ
แต่อันนี้เรากินทางนี้เพราะว่าเน้นเนื้อ
อืม อืม
มาเอาสักคำหนึ่งคุณอ้อมขอข้าวเขานิดนึง
อืม
ขอข้าวเขานิดนึงตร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 งที่หน่องเขา
อีกรอบนึงก็เราจะทำทำได้ต่อไป
เออ อืม
แค่นี้ครับผมแล้วก็ต่อไปก็อยากคิดก็
เออ อ่ะ อืม
じゃあこのままごふん焼いていただいて、ごふん経ちましたらもう一度ひっくり返して、またごふん経ったらお召し上がりください。
ก็เดี๋ยวให้พี่ต้อยเขากินอันนั้นไปไง เพราะว่าเขากลัวเดี๋ยวแบบ มีเนื้อปน
じゃあサラダお二つで、はい。
มันเป็นอาหารอะไรญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่น มันเป็นกะหล่ำปี
บางทีตามงานวัด
ไข่
ทำเป็นครกอันเล็กๆอะแต่แล้วเราก็บอกว่าเขาเรียกขนมครก
แล้วต้อยเราจะกินหมดเหรอคะเนี่ยทั้งสองสองถาด
ไม่หมดก็กลับบ้าน
นะ ใช่แถมจะบอกว่ายังมียากิโซบะอีกไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ต้องเอากลับบ้านแล้วนะคะกลับเอากลับไปใครจะทานกันไม่มีใครทานหรอก
อืมวางวางวางโอเคเลย
อันนี้นะคะท่านผู้ชมนี่คือเก็บตกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางไปนาโกย่า
อืม อืม จากที่ผูกไปแล้วนะคะ
จะบอกให้นะถุงเท้าที่ติดต่อบอกว่าแบรนด์ดีดีอ่ะ
อืม ลื่นปรืด ถึงไง
นะ ไม่ได้ อะไรเลยตัวเนี่ยไม่ดี
อ่าฮะ
นี่นี่อันนี้ก็มีขาย
เช้าวันใหม่แล้วบอกท่านผู้ชมด้วย
นี่นี่นี่ต่อนี่ไง
อ่า
เห็นไหม
อืมสีสีใช่ไหม
สีสดใส
โอเคตอนนี้ตาต้าอยู่ไหนแล้วคะ
อยู่สถานีรถไฟค่ะ
กิฟุนะตาต้าจะมาดูเลยคะ
โมจิ
โมจิโอเคค่ะเดินนำไปค่ะ
ธรรมดาเราต้องจอดฝั่งนู้น
ใช่ แต่นี่มันบอกให้เลี้ยวมาตรงที่จอดรถเลยไง
แต่รถฉันไม่บอกให้ไปตรงนู้น ฉันก็งง
อืม นู่นตรงไป
นู่นเนี่ย
ใช่สุด
ไกลมาก
ตรงป้าย
สองตอวาไรตี้เทปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับการเดินทางไปนาโกย่า พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ